มา เปลี่ยนพลังแป๊บ ทางนี้ไปไหนเอ่ย ทางนี้เหมือนว่า นั่นไงกลับมาที่เดิม จะจำเอาไว้ ว่าห้ามมาทางนี้แน่ โอเค ฮึบ แล้วก็มาทางนี้ใช่ป่ะ แล้วก็มา เฮ้ย มันให้มาทางนี้อะ เฮ้ย ฮึบ โอเค ตรงนี้อ่ะ โอ้ ขึ้นบนนะ เราบางแล้ว งั้นร้อยเลื่อนลีก็ได้นะฮะ ฟันได้ นานๆครั้งนะ สักที โอเค แล้วก็สำรวจไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ มันต้องมีสักทางจริงๆ ถึงจะไปทางนั้นได้ เฮ้ย ผิดอีก โอเค มีทางนี้ เราขอไป ตรงนี้เหมือนจะมาแล้ว ทางแรก อันที่หนึ่งนะฮะ จะจำไว้ ฮึบ โอ้ ไม่ได้ ตาย โอ้ ไม่ตาย เงี้ยว เฮ้อ ตายนะฮะ โอเค เอาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเราขอไปเซฟตรงนั้นก่อนก็ได้นะฮะ โอเค รีบไปเลย ฮึบ ฮึบ โอเค อุ๊ย จะโดดข้ามสักหน่อย เอ้ย ไม่โดน คือย่อ มาอีกทีหนึ่งก็ได้ อย่างน้อยก็เลเวลอะนะ โอ้ ตัง ได้เหรียญเดียวเองนะ โอ้ย จะได้เช็ดเกาะแล้วก็นะ ผมว่าผมคงจะเทพสุดๆอะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ย่ออีกที โอ้ย ตกไปแล้วนะ มา รู้ว่าแกอยู่ อยู่บ่ ไม่อยู่มั้ง นั่นไงอยู่ ข้ามมาได้ โอเค เฉียดจริงๆ โอ้ย โอ้โห ลืมเลยเจ้านี่อยู่ เนี่ย โอเค มา ฮึบ โอเค อย่างน้อยก็ไม่ข้ามอ่ะ ฮึบ หลบได้ ยังข้างล่างยังจะปล่อยอีกเนาะ โอเค อุ้ย ตรงนี้ รีบวิ่ง รีบวิ่ง หยอ พ้นดิ พ้น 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 เฉียวเฉียด ฮึบ ฮึบ ไม่โดน ลืมคล่องนะ ลืมคล่อง มาเรื่อย ตรงนี้กระโดด เงา โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ถูกแล้ว โอเค ต้องไปที่ซ้ำๆตลอดเลยนะฮะ เมื่อไหร่ผมจะผ่านสักที โอเค ตรงนี้เป็นที่แรกใช่ป่ะ งั้นเราก็ลงไป แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ฮึบ โอเค ตรงนี้มาแล้ว งั้นก็ไปอีกทางหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ โอเค เลี้ยวเลี้ยว ตรงนี้ มาแล้ว แล้วเราก็ไปทางนี้ เราจะไปที่แรกใช่ป่ะ ที่จำได้ โอเค เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ฮึบ กระโดดได้นะฮะ ตรงนี้มีอะไร ดูเหมือนจะเป็นที่แรก อ๋อ ผมว่าผมกาถูกกันนะ โอเค จำไว้ ห้ามมาที่แรก โอเค ลงไป แล้วลงทางนี้ โอเค แล้วก็ลงอันที่สอง เดี๋ยวนะ รอเรียกก่อนนะ อันที่สองยังมีอะไรเอ่ย จำทางไว้ โอเค ฮึบ มีอะไรเอ่ย โอ้ย มาผิดอีกแล้ว เฮ้ย ไม่โดน โอเค เรามาทางนี้ โอเค รีอีกนะ ไปที่ซ้ำใหม่ ซ้ำใหม่อยู่ได้นะตัวนี้ ตรงนี้เรายังไม่ได้ไปใช่ไหมฮะ ค่อยไปแล้วกัน ขอตรงนี้ก่อน จำว่าตรงนี้ไปไม่ได้เนี่ย โอ้โห เรียกกะลีช้านะตอนนี้ อีกสักครั้ง ไปดีกัน ได้ โอเค อุ้ย ได้เว้ย โอเค มาทางแรกอีกแล้วนะฮะ งั้นก็ เล่นใหม่อีกแล้ว เราต้องไปทางที่3นะจำไว้ เงี้ยไม่อยากเสียเวลาไปเลย ฮึบ โอเค จุดตรงนี้เราก็ ไม่รู้ดิ ทำไมอยู่ทางนี้เอ่ย อ๋อ รู้แล้ว ต้องไปอีกทางนี้ใช่ป่ะ โอเค โอเค อีกสักทีดิ เลิศลีสักทีดิ โอเค ตอนนี้เราก็จะไปที่ค้างคาว เอ้า นี่มัน ที่แรกใช่ป่ะ จำทางได้แต่ไปไม่ถูกนะตอนนี้ โอเค ผ่านตรงนี้ไปก็จะไปที่ค้างคาว ค้างคาวปุ๊บแล้วเราก็มาทางนี้ ตึ๊บ ทางนี้ปุ๊บก็มาที่เดิม แล้วผมก็ตาย ไม่ตาย นะฮะ โอ้ย หลงอยู่แถวนี้ตลอดเลย นะฮะ ดูก่อน ตรงนี้แบบยังไงอะ ขาดอยู่ดาวเดียวแสดงว่าต้องมีอะไรแน่ๆ งั้น ผมจะทำอะไรเดียว ทางนี้ผมก็ไม่รู้จะไปยังไง เพราะว่า มีทางปริศนาอยู่นะฮะ ถ้าผมอ่านอังกฤษออกก็ดีนะฮะ โอเค ปล่อยพลังเล่นเลยรวย เฮ้ย ตก เกือบ หยอ เพราะตอนนี้เรายังไม่ใช้นะพลัง สิ้นเปลืองได้เลย เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปแถวเนี้ยนะ ให้หมดเลย นะฮะ เพื่อจะเป็นทางที่ต้องการ ไม่ใช่ ตรงนี้เป็นกล่อง โอเค เดี๋ยว ตรงนี้ เป็นกล่องแล้วตรงนี้เป็น อะไรเอ่ย ลืมแล้ว จำได้ว่าเคยมานะตรงนี้ อ๋อ ที่แรก ใช่ป่ะ มั้งนะ อ๋อ นี่ก็ทางนี้ป่ะ ไปไหนเอ่ย เป็นมีน้ำสีม่วง แล้วมันมีอะไรอ่ะ มาในข้างคาว โอเค เฮ้ย โอ้ย โอเค มาดิ ครั้งเดียวจอดแน่ โอเคผมไปทางนี้ จำได้ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเคขึ้นบน ทะลุมาที่แรก เปลี่ยนพลังก่อน โอเค ปึ๊บ อะไรอ่ะ อ๋อยิงลูกไฟโดนค้างคาวเนี่ย ตรงนี้อ่ะลืมอีกแล้ว อ๋อมาทางนี้ โอ้ย แล้วเขาต้องการอะไรจากผมเนี่ย ผมว่าผมก็มาทางถูกนะ เฮ้ยกดผิด โอเค10 นาที